ตอนนี้เราจะมองจากสายตาของคนนอกนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะท่านนายก อาจารย์วิษณุ บิ๊กเต่า บิ๊กตู บิ๊กตู่ไม่มีนะ มีแต่ตู่ใหญ่นะครับ แล้วก็โอ้โหมีอีกหลายบิ๊กต่อเต่าทั้งหลายเรียงกันมา จนถึงทนายยังชื่อตั้มเลยฮะ ทนายตั้ม แล้วก็มีบิ๊กแต้ม โอ้โหแต่ละคนนี่ต่อเต่าหมด แต่ว่าตอนนี้ที่อยู่ในสายกับเราเป็นอาจารย์เจต ดังนั้นเรามองจากสายตาคนนอก อาจารย์เจตครับ สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีครับวาสนพงศ์ครับ
อาจารย์ครับ ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติชุลมุนที่สุดตั้งแต่ตั้งสำนักงานมาเลยมั้งครับ อาจารย์ครับ อาจารย์มองยังไงมั้งครับ
คือผมคิดว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเทียบกับเรื่องการเมืองนะครับ
อือฮึ
มันก็เป็นเรื่องลักษณะเดียวกัน คือเราคุยกันว่าในบริบทการเมืองไทย นับนานมาแล้วล่ะ อาจจะนานมากว่าสิ่งที่มันเกิดความวิปริตแปรปรวนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
แต่ว่าลักษณะเทียบเคียงมันเป็นเหมือนกันก็คือว่า หลังจากที่มันมีปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบ มันไม่ได้รับการแก้ไข
อือฮึ
บรรดาคนทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบในทางลบ ไม่ได้รับการเยียวยา
ฮะ
บรรดาคนทั้งหลายที่ทำมาหากินกับเครื่องแบบ ลักษณะเดียวกันกับทำมาหากินกับตำแหน่ง อย่างนักการเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่เคยต้องรับผิด ไม่เคยต้องรับโทษ ถ้ารับผิดรับโทษมันก็น้อยมาก
ฮึฮึ
เราลองไปดูนะครับ คนที่ถูกกล่าวอ้างว่าทำผิด กับบรรดาคนทั้งหลายที่ท้ายที่สุดเอาผิดได้จริง และเมื่อเอาผิดได้แล้ว สามารถทำให้รับโทษได้จริงเนี่ยมันต่างกันเยอะแยะมากเลย
ฮะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ เห็นฟังฟังจากใครหลายคนเนี่ยนะเขาบอกว่ามันมีอยู่สองช่วงนะที่มันก่อให้เกิดปัญหาและมันลุกลามมาจนถึงทุกวันนี้ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะนานหน่อยสมัยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์
อือฮึ
คือพยายามจะทำให้ตำรวจเป็นเหมือนกับทหาร
ครับ
นะครับทำให้มันมีองคาพยพอะไรที่มันเทียบเคียงกันได้ แล้วมันก็ก่อให้เกิดผลประโยชน์ขึ้นมากมายกับวงการตำรวจยกตัวอย่างเช่นไปมีตำรวจรถไฟตำรวจป่าไม้ตำรวจอะไรคือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบรรดาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เจ้าหน้าที่ในลักษณะอื่นในการดำเนินการได้เอาล่ะก็ว่ากันไป
อือฮึ ฮึ
ครั้งที่สองก็คือการโยกออกจากมหาดไทยทำให้คนที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งแต่เดิมเป็นอธิบดีกรมตำรวจ
ครับ
ตำรวจเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งกรมนะครับในกระทรวงมหาดไทยถึงแม้ว่าจะเป็นกรมใหญ่ๆเพราะว่ามีคนเป็นแสน
อืม ครับ
พอโยกมาอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผลประโยชน์ผูกพันโดยตรงกับนายกรัฐมนตรี
ห้า
การที่โยกขึ้นมาแบบนี้มันยิ่งทำให้สิ่งที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ทำเอาไว้ตอนนู้นนะครับ
ครับ
มันทำให้ดูภาพมันชัดเจนขึ้นมาก็คือถูกยกระดับกลายมาเป็นลักษณะเหมือนหนึ่งกองทัพที่มันเห็นชัดมาก
อือฮึ
เพราะขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี
ฮึ
แล้วเราลองไปเทียบกับทางทหารนะครับต้องบอกว่ากำลังพลของบกเรืออากาศมีมากกว่าของตำรวจอยู่แล้ว
ฮึ
แต่ยังมีสถานะอยู่ภายใต้กระทรวงกลาโหม ยังอยู่ภายใต้การดูแลของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นั่นแปลว่าสถานะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าของตำรวจถูกยกระดับขึ้นมาสูงมากเลย นะครับ แล้วพอเป็นในลักษณะนี้สิ่งที่พูดคุยกันมาตลอดว่ามันมีอยู่ มันไม่เคยหายไปไหนถ้าเกิดเราจำได้ ตอนนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ซึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่รักษาตัวอยู่เนี่ยนะครับ
ฮะ
ถ้าเราลองย้อนกันผมจำได้ประมาณสักสิบกว่าปีอะไรเนี่ย ที่คุณชูวิทย์ลุกขึ้นมาชนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในคราวนั้นเรื่องส่วย
ครับ
นับตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มีใครให้คำตอบได้เลยว่ามีหรือไม่มี แต่เราคุยกับชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยนะทุกๆคนบอกว่า
<chuckles>
มีหมดเลย ไปถามแม้กระทั่งคุณวัฒนพงศ์ผมตกใจมากนะ
อืม
เชื่อไหมครับว่าโรงเรียนจำนวนมากเท่าที่ผมพอได้คุยเนี่ยนะ บอกว่าก็ต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจ
โรงเรียนด้วยเหรอฮะโอ้โห
โรงเรียน
โอ้
ผมถึงได้บอกว่าผมตกใจมากถ้าเป็นคลับบาร์
เอออันนี้ก็
นะครับหรือว่าเป็นร้านอาหารเนี่ยไอ้นี่คือผมว่าไปมาแทบจะทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ใช่ อืมอืม
ไม่เคยมีพวกที่บอกว่าไม่มีเลยตำรวจเข้ามาดูแลไม่จำเป็นต้องให้อะไรเขาเลยไอ้แบบประเภทที่ไม่ได้ให้เลยก็ต้องมีอาหารมีการ
<chuckles>
ให้โน่นให้นี่เป็นการตอบแทนในการที่เขามาดูแล
อ่า
นะแต่ถ้าเกิดพวกธุรกิจต่างๆที่อาจจะ ในสายตาของคนทั่วไปเป็นธุรกิจสีเทา
ครับอืม
นะครับ แต่ภายใต้กฎหมายเป็นธุรกิจที่สามารถเปิดได้ยกตัวอย่างเอาพูดกันตรงๆไปง่ายๆอาบอบนวดอย่างเงี้ย
โอ้โห
ทุกที่จ่ายหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกที่เนี่ยสามารถกล่าวอ้างได้ว่า ทำผิดกฎหมายอยู่ในทุกวี่วันในแทบจะทุกนาทีทุกชั่วโมงเพราะว่าถ้าพูดกันตรงไปตรงมาการค้าประเวณีบ้านเมืองเราต้องถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายถูกไหมครับ
ครับ
แต่เขาบอกว่าการจะไปมีอะไรกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณไปตกลงกันเอาเองดังนั้นแปลว่ามันมีช่องทางที่ตำรวจจะสามารถทำมาหากินได้เสมอ
อืม
นะครับในเมื่อมันสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เรียกส่วยมันยังมีอยู่ถูกไหมครับการวิ่งเต้นการซื้อตำแหน่งไปถามตำรวจทั้งหลายเลยเนี่ยนะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาว่ากันว่าพันตำรวจเอกขึ้นเป็นพลตำรวจตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นผู้กำกับเอยหรือว่าจะไปเป็นผู้การเป็นอะไรเนี่ยไปถามเลยใครมีเพื่อนฝูงเป็นตำรวจใครมีคนรู้จักเป็นตำรวจเนี่ยนะครับในช่วงที่มันเป็นช่วงแต่งตั้งโยกย้ายหรือแม้กระทั่งช่วงต้องปูทางเนี่ยโอ้ผมรู้จักกับท่านนั้นผมรู้จักกับท่านนี้ท่านผู้บัญชาการนี้จะดูแลให้ท่านผู้บัญชาการนั้นโอ้ตอนนี้ดีหน่อยพอดีพี่เขยรู้จักกับท่านผบตร พี่สะใภ้รู้จักกับท่านผบตรอะไรแบบนี้ไปถามดูเลยมันจะมีอย่างนี้ตลอดเลย
<chuckles> อืม ฮะ
นั่นแปลว่าเรื่องวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งเนี่ยมันยังมีกันอยู่ถูกไหมครับ
ครับ
อันที่สามก็คือเรื่องการทำงานของตำรวจ พูดคุยกันมาช้านานครับแล้วก็ทำไม่สำเร็จ จนกระทั่งบอกว่าทำได้แล้วได้ทำแล้วก็ ไม่สามารถทำได้และเอาเข้าจริงๆอาจจะไม่ได้ทำเลยคือการปฏิรูปตำรวจ
ฮะ
นะครับ
อืม
ผมเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับ ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าเวลาสำนวนมา ถ้าเกิดนายสั่งซ้ายมันก็ไปซ้ายนายสั่งขวามันก็ไปขวา สำนวนสอบสวนเป็นสำนวนที่สำคัญที่สุดในการที่จะเอาผิดใครสักคนถูกไหมครับ
ครับ
แล้วแถมไม่พอถ้าเกิดส่งไปที่อัยการอีกเขาก็บอกว่าถ้าเกิดยิ่งอัยการเล่นด้วย มันก็จะยิ่งไปกันลุกลามและถ้าท้ายที่สุดด้วยความเคารพศาลก็มีนอกมีใน ซึ่ง
อืม
ผมก็ถามรอบบ้านผ่านเมืองมาแล้วคนจำนวนหนึ่งนะครับหรือว่าคนจำนวนมากเลยก็บอกว่าศาลก็ไม่ได้สะอาดผุดผ่องแบบไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความเคารพต่อศาลนะครับแต่เราต้องยอมรับว่าในกระบวนการยุติธรรมที่มีต้นทางคือตำรวจเนี่ยตำรวจอาจจะมากที่สุด อัยการจะลดหลั่นลงมาศาลอาจจะน้อยที่สุดเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในทุกวงการเนี่ยมันมีคนดีคนไม่ดีประเทศอื่นๆเขาก็มีแต่ว่าปริมาณมันมากน้อยต่างกัน
อือฮึ
พอสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าก็เวลาที่ใครสักคนได้รับเหมือนอย่างเรื่องส่วยอย่างเงี้ยไอ้
อืม
ส่วยทางหลวงอะ
ครับ
คนเขาบอกไอ้ติดสติ๊กเกอร์เนี่ยใครเป็นคนได้รับล่ะ ใครที่เป็นคนไปคุยใครที่เป็นคนไป เจรจาตกลงแล้วเกิดมีการติดสติ๊กเกอร์
อืม
ถ้ามีการจ่ายเงินกันจริงเงินไปที่ใครล่ะ
อืมอืม
แล้วมันมีกันมาช้านานเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้นี่แหละครับเป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ใหญ่หลวงแล้วเขาบอกว่ายิ่งพอไปถึงธุรกิจสีดำ นะครับบ้านเมืองนี้เนี่ยต้องถือว่าพวกบ่อน การพนันทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
คนไปเที่ยวรู้หมดอยู่หัวระแหงใด แม้กระทั่งรถโดยสารพาไปส่งได้หมดแต่ทำไมตำรวจถึงไม่รู้
โอ้โห
ว่ากันว่าเพราะเหตุว่าไม่มีบ่อนไหนในประเทศนี้ที่จะเปิดได้ถ้าไม่มีตำรวจเกี่ยวข้อง
ห้า
ตำรวจเกี่ยวข้องในสามลักษณะหนึ่งเป็นเจ้าของบ่อนเลยอันนี้คือเต็มที่เลย
ครับ
นะสองก็คือว่าเป็นคนที่รับผลประโยชน์จากบ่อน เช่น บ่อนเขาจะส่งมาให้ตลอดจะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะด้วยเป็นหุ้นส่วนจะด้วย
อืม
ดูแลคุมเขาอะไรก็ตามนะครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์ครับอืมอืม
สาม นะครับสามก็คือว่าเป็นจร เพราะว่าบ่อนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นบ่อนจรวันนี้ตั้งที่นี่วันหน้าตั้งที่นั่นเพราะฉะนั้นสมมุติว่าตอนนี้อยู่ในพื้นที่
อืม
A พอออกจากพื้นที่ A ไปพื้นที่ B เงินเนี่ยไอ้ตัวที่สามเนี่ยมันก็จะจากพื้นที่ A ไปพื้นที่ B ถูกไหมครับ
อืมอืมครับ
อ่าแต่ว่าไอ้เงินแบบที่สองที่ที่แรกกับที่หนึ่งเนี่ยมันก็มาของมันตามที่แต่ละคนคุม
อืม
แล้วคนคุมหรือว่าคนเป็นเจ้าของบ่อนได้มันต้องตำรวจชั้นไหน
อืม
เพราะพอแบบนี้เนี่ยคนเขาก็บอกว่า มันต้องมีการจ่ายหมดแหละ
อืม
ดังนั้นเมื่อประมวลรวมแล้วนะครับไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่ออะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นเรื่องความหมักหมมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกไหมครับ
ห้า
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุภาษิตโบราณมันชัดมากคุณวาสนพงศ์ตอนนี้มากหมอก็ยิ่งมากความถูกไหมครับ
ครับ
แท่งในการจัดการแต่ละแท่ง มันมีคนเข้าไปยุ่งเกี่ยวเยอะเหลือเกิน
อืมอืม
ใจใหญ่โตๆเจ๋งๆทั้งนั้น
<chuckles>
นะครับแล้วคนที่เอาพูดกันตรงๆนะหลายคนมาถามผมนะว่าแล้วท่านเกี่ยวอะไรเนี่ย
ห้า
เช่นอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไหนบอกว่าจะมาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะมีการขีดเส้นใต้คำว่าของนะแล้วก็มีท่านผู้รู้ทางด้านราชการทางด้านกฎหมายออกมาอธิบายด้วยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะมันเป็นตำแหน่งที่เป็นทางการมันเป็นตำแหน่งที่ได้เงินเดือนนี้ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมีแค่เติมคำว่าของเข้าไปนี่แตกต่างกันเลยนะนี่คนระดับแบบเล่นแร่แปรธาตุได้กันทุกอย่างนะ
ฮะ
คนเขาก็ตั้งคำถามว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีไหนบอกว่าเป็นคนที่จะมาพูดมาคุยมาทำความเข้าใจมาช่วยให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นที่มันมีข้อบทกฎหมายอะไรให้มันได้ราบรื่นให้มันไม่มีปัญหาไม่มีสะดุดติดขัดแล้วทำไมพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นแถลงนี่แถลงนั่นแถลงโน่นจนกระทั่งก้าวล่วงเข้ามาในบรรดาเรื่องทั้งหลายที่เป็นเรื่องปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงของรัฐบาลรวมถึงเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็นายกอะไรจะโดนฟ้องนี่ไง <laughs> เจ้าตัวก็เลยบอกว่าไม่ควรฟ้องอันนี้ทำหน้าที่โดยตรงเลยอาจารย์
นี่ไง ก็นี่ไงครับก็คนเขาก็บอกว่านี่ไงมากหมอไงครับมากหมอก็ยิ่งมากความแล้วมันมีหมอความเข้ามาเยอะแยะไปหมดที่
อ๋อมากหมอ
คุณวาสนพงศ์ก็พูดถึงชื่อถูกไหมครับว่าแต่ละคนเขาเข้ามา
ใช่ ทนายตั้มยันไปนี่เลยสุดยอดกูรูฮ่าฮ่า
ถูกไหม ทีนี้ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยพอเข้ามามันก็ทำให้ไอ้ภาพที่มันอาจจะ ไม่ชัดอยู่แล้วมันยิ่งเบลอเข้าไปใหญ่
อืมฮึม
แล้วสุดท้ายข้อบทกฎหมายครับ มีคนมาคุยกับผมว่าเอ๊ะ อาจารย์เจตข้อบทกฎหมายนี่มันบ้าบอไหมใครเป็นคนเขียนขึ้นมาเนี่ย
ฮ่า
ผมก็บอกไม่รู้นะถ้าถามผมนะผมก็ว่ามันบ้าบอไอ้ประเภทบอกว่าพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อนแปลว่าอะไร
อืม
ถ้าสำหรับผมนะมันเป็นที่คนมาถามผมเนี่ยผมก็ว่ามันเป็นบริบททางกฎหมายที่มันเลอะเทอะ
อืม
ใครก็ไม่รู้อ่ะเขียนแล้วก็ไม่รู้เขียนด้วยประการใดและผมก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้มีใครเขาทำกันบ้าง
ฮ่า
คือถ้าพักราชการไว้ก่อนเนี่ยผมว่ามันเป็นเหตุเป็นผล หยุดปฏิบัติหน้าที่ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบรรดาสิ่งที่มันอาจจะเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานหรือเป็นการดำเนินคดีในลักษณะหนึ่งลักษณะใดที่ถ้าเกิดสมมติว่าคนคนนี้ยังปฏิบัติหน้าที่หรือยังดำรงตำแหน่งแบบที่ไปนั่งทำงานทุกวันเนี่ยมันจะเสียหายได้
อ่า อือฮึ
มันจะทำให้เสียผลของรูปคดีอันนี้ไม่เป็นไรว่ากัน
ครับ
พักราชการหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนแปลว่าอะไร
อืม
ผมมักจะเทียบอย่างนี้เวลาผมไปบรรยายในช่วงสักหลังจากที่มันเกิดเรื่องอะไรพวกนี้
ครับ
ว่าติดคุกไว้ก่อนเอาไหม
<chuckles>
มันเหมือนกันนะพักราชการมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าเอาละประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวอะไรเงี้ยถูกไหมครับ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดไม่ประกันตัวไม่ให้ปล่อยชั่วคราวก็คือว่าอันนี้ไม่ได้ว่าติดคุกไว้ก่อนนะแต่ว่าคือมันจำเป็นที่จะต้องให้คุณต้องจำขังในลักษณะหนึ่งลักษณะใดเพื่อไม่ให้คุณออกไปทำสิ่งที่มันเสียหาย
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติในวงราชการถ้าคุณจะทำแบบนั้นเนี่ยคุณก็ใช้วิธีเดียวกันคุณพักราชการคุณให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และถ้าคุณคิดว่าคนนี้จะไปวิ่งไปเรื่อยทำความเสียหายคุณก็อาจจะให้เขาไปจำขังไว้ที่ไหนหรือว่ามีที่กักขังที่มันจะไม่ให้ติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนได้จะทำให้มันเสียรูปคดีถูกไหมแต่พอบอกให้ออกจากราชการไว้ก่อนมันเหมือนไปติดคุกไว้ก่อนไหมอันนี้คือติดคุกแบบติดคุกจริงๆนะ
ห้าห้า
ให้ถือว่าติดคุกไว้ก่อนอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนกันน่ะ
ฮะ
เขาก็เลยบอกว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนคือถ้าไม่ใช่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหามันจะเบาบางคือพักราชการ นะหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
ก็คือว่าคนนี้ไม่ได้ทำงานถูกไหมครับ
อืม
แล้วไม่ให้คนนี้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการงานอะไรทั้งสิ้นไม่ให้ไปคุยกับลูกน้องไม่ให้ไปคุยกับผู้บังคับบัญชาหรือว่าไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงงานอะไรทั้งสิ้นไอ้นี่มันก็น่าจะพอทำเนาแต่พอให้ออกจากราชการไว้ก่อนนี่แหละ
อา ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วปรากฏว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคนระดับหัวหัวพอทะเลาะกันเสร็จปั๊บนะครับ กลายเป็นว่าแทนที่คนจะให้ ราษฎรจะให้ประชาชนได้รับความกระจ่าง ว่าตกลงสองคนนี้ใครทำหรือไม่ทำแต่ถ้าเกิดเอาแบบเท้าความเราคุยกันมาเนี่ยคุณวาสนพงศ์
อือฮึ
คนทั้งบางเขาบอกว่ามึงทำทั้งคู่แหละ นี่คือชาวบ้านทั้งหลายเขาพูดอย่างนี้นะมึงทำทั้งคู่แหละไม่ได้ใช้คำแบบท่านเท่านอะไรเลยนะมึงทำทั้งคู่อย่างนี้เลยนะ
<chuckles> โอ้ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่ทั้งหลายกลับพยายามช่วยกันค่อยๆคุยเถอะอ่ะกฤษฎีกาเขาว่าอย่างนั้นเอออย่างนี้นะเดี๋ยวลองดูอาจจะมีไม่กี่คนนะวันก่อนผมฟังท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
อือฮึ
ท่านบอกว่าท่านว่าท่านทำมาตรงตามนั้นแล้วล่ะกฎหมายมันว่าอย่างนี้ก็ต้องว่าไปตามนั้น
อืม ฮึ ๆ ๆ
จริงๆมันควรจะให้แท่งใดแท่งหนึ่งทำของมันไปไหม
อือฮึ
แล้วไม่ต้องมีคนนั้นคนนี้มาพูดนี้พูดนั้นพูดนู้นคือไอ้คนแบบประเภทอย่างเราเราเนี่ยนะวัฒนพงศ์ไอ้พูดพูดแล้วก็พูดไปอย่างนั้นเนี่ยคนฟังฟังก็ไปคิดกันเอาเองเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีผลอะไรกับกระบวนการไม่เป็นไร
อืม ฮ่า เราคนนอก ใช่ครับ
แต่ไอ้พวกที่อยู่ในกระบวนการหรืออยากจะอยู่ในกระบวนการหรืออ้างว่าไม่ได้อยู่ในกระบวนการแต่อยู่ในกระบวนการเต็มๆอย่างที่เขาบอกอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ครับ
อ้างว่าไม่อยู่ในกระบวนการอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องนั้นเกี่ยวข้องนี้แต่กลายเป็นเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านในเมืองนี้เลยเนี่ย
เออ
อย่างนี้ไงประชาชนเขาบอกว่าเฮ้ยตกลงบ้านเมืองนี่อะไรเหรอ
ครับ
แล้วเขาบอกงี้นะว่า พอดึงเชือกที่อยู่ใต้ดินขึ้นมานะคุณวัฒนพงศ์
ครับ
เอ๊ะตอนที่คุณทักษิณกลับมาประเทศไทย เห็นอดีตรองนายกท่านนี้ปรากฏตัวในตอนนั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ที่เรือนจำถูกไหมครับ
ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดเรื่องชั้นสิบสี่เกิดเรื่องอะไรไม่รู้แล้วพอออกจากชั้นสิบสี่มาได้ไปลงพื้นที่ก็มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปเดินตามด้วย
เออ ใช่อาจารย์ไปอยู่ที่ซอย
แล้วเสร็จพอมีปัญหาโน้นปัญหานี้ปรากฏรองนายกท่านนี้ที่ได้ มีคนกล่าวอ้างว่าเคลียร์ให้กับคุณทักษิณก็กำลังจะมาเคลียร์ให้กับ บิ๊กโจ๊กพลเอกสุรเชษฐ์ไหมแปลว่าถ้าเกิดเราดึงเชือกที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาแล้วเราจะเห็นแปลว่าคนเหล่านี้ถือเชือกผูกโยงกันหมดเหรอ
อืม อือ ๆ
ไอ้ประชาชนมันก็ยิ่งแบบไอ้ตกลงเรื่องตำรวจก็คือเรื่องการเมืองเรื่องการเมืองก็คือเรื่องตำรวจแปลว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ย ไอ้คนนั้นคนนี้มันเกี่ยวข้องหมดแล้ววันก่อนนี้มีคนบอกว่าอาจารย์ไปนึกดูนึกมาเนี่ยนะ
มันเกี่ยวกัน อืม
ปรากฏว่า เขาบอกว่าอย่างนี้เลยทักษิณวิษณุนี่มันคงเกี่ยวข้องกันทุกเรื่องมั้งเนี่ย
อา <chuckles>
เอามันพอมันคิดแบบนี้มันลุกลามบานปลายนะแล้วท้ายที่สุดนะคนเขาไปผูกโยงไงรู้ไหม
ฮะ ครับ
คุณวัฒนพงศ์เนื่องจากว่าเขาพูดกันว่าตำแหน่งโปรดเกล้าต้องโปรดเกล้าออกต้องโปรดเกล้าเข้าต้องอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย คนเขาพูดลุกลามไปว่าเอาเอาเข้าจริงๆแล้วเอ๊ะ ดูหนังจีนมาเนี่ย เขาว่ากันว่า ในหนังจีนทุกๆเรื่องเนี่ยถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับฮ่องเต้ เรื่องดีเรื่องร้ายในบ้านในเมืองฮ่องเต้รู้หมดเลย อย่างนี้มันก็ไปกันใหญ่สิ
อืมอืมอืม
ถูกไหมเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยพอคุณเอาไปผูกเอาไปโยง
อืม
คุณมักจะบอกว่าเฮ้ยกฎหมายทำไมมี พระปรมาภิไธย ใช้เป็นกฎหมายไม่ได้ตำแหน่งนี้ถ้าเกิดไม่โปรดเกล้าไม่ได้ไอ้นี่จะอยู่นอกคุกได้จะได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษได้ต้องมีพระบรมราชโองการอย่างเงี้ย
อืม อืม
พาหมดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมันจะพาบ้านเมืองเนี่ย
อืม
วิปริตแปรปรวนไปหมดแล้วต้องคิดอย่างนี้ว่าตัวละครที่ผูกโยงกันอะ มันเป็นตัวละครชุดเดียวชุดเดิมแล้วก็โยงกันมาอย่างนี้
อืมฮึ
พอพูดถึงเรื่องปฏิรูปตำรวจสมัยคอสช.ก็ไม่ทำอะไรเลย ในยุคสมัยที่คุณ รวบอำนาจเอาไว้มากที่สุด คุณสัญญากับประชาชนว่าคุณจะแก้ปัญหาให้คุณกลับไม่ได้ทำแล้ววันนี้บรรดาอดีตคอสช.ต้องเรียกว่าลอยลำไปครึ่งนึงละ
อืม
แล้วอีกครึ่งหนึ่งก็รอจะลอยลำเท่ากับว่าท้ายที่สุดคุณปฏิวัติรัฐประหารมาสัญญากับประชาชนว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเลือกตั้งมากี่คราวแล้วไม่มีการปฏิรูปอะไรเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจ อาจารย์ครับผมมีคำถามเพราะว่ากฎหมายถูกใช้เอามาห้ำหั่นกันแหมอาจารย์เป็นนิติสงครามในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือการที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยฟ้องอุตลุดทุกคนหมดคือเวลาที่บิ๊กโจ๊กทำคดีเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เอาเรื่องในคดีเนี่ยมาให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันแล้วก็บอกว่าเป็นเวลาที่ประชาชนควรจะรู้ทีนี้พอทุกคนเขาเอาคดีบิ๊กโจ๊กมาพูดบิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นสิทธิ์ของผมผมจะฟ้องแล้วก็ฟ้องไปถึงพลตำรวจเอกวินัยทองสองซึ่งเป็นอนุกตรซึ่งท่านก็ตอบว่าฟ้องก็ฟ้องเลยไม่เป็นไรดีใจด้วยผมมีเวทีในการแสดงความเห็นพฤติกรรมของคนบางคนเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะฟ้องและเป็นสิทธิ์ของผมที่จะแสดงหลักฐานให้ศาลเห็นเขาจะได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นไม่อยากให้สังคมรู้อันนี้คือท่านวิชัยวินัยทองสองพูดคือตอนนี้พอพอโต้กันขึ้นมาแล้วก็ใช้กฎหมายที่อยู่ในมืออาจารย์ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นไอการฟ้องร้องใครก็ได้ในประเทศนี้หลักการมันเป็นยังไงอาจารย์ผมขอไปต่อที่ออนไลน์เลยครับอาจารย์กับคำถามนี้ครับ
ครับ ครับได้ อย่างนี้ครับคุณวัฒนพงศ์คือเรื่องการ เรียกร้องตามสิทธิ เรื่องการใช้เสรีภาพเนี่ยนะครับเอาล่ะคนทุกคนก็ต้องมีคนที่อยู่ในตำแหน่งก็ต้องมี แต่เพียงว่า กลไกในการดำเนินการ มันควรที่จะมีระบบ และพวกระบบเหล่านี้มันต้องเป็นระเบียบด้วย
อือฮึ
ไม่ใช่คิดอยากจะทำอะไรก็ทำกัน แล้วมันต้องดูอย่างนี้ครับว่า ราษฎรทั่วไปมันง่ายๆเหมือนกับสมมตินะครับว่ามีคดีอาญาเกิดขึ้น ราษฎรทั่วไปเป็นโจทก์ฟ้องศาลท่านจะไต่สวนมูลฟ้อง
อืม
ท่านต้องถามความก่อนว่าให้ตกลงเธอ เธอว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาทำยังไงนะมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อไต่สวนทวนความว่าเอ๊ะไอ้ที่มาฟ้องร้องกันเนี่ย มันควรหรือไม่ที่กระบวนการยุติธรรมขั้นสุดท้ายคือศาลจะรับเอาไว้พิจารณา แต่ถ้าเป็นอัยการดำเนินการเนี่ยนะครับ ท่านรับไปเลย เพราะเหตุว่าอัยการต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการไต่สวน กระบวนการสอบสวนนะครับกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงต่างๆ จนกระทั่งท้ายที่สุดลงใจได้แล้วล่ะว่ามันใช่จริง กระบวนการนั้นมันเริ่มมาจากตำรวจ
อ่าฮะ
ฮะทีนี้พอเป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ย เราก็ต้องเห็นแล้วล่ะว่ากระบวนการระหว่าง มันต่างกัน เหมือนกัน
อืม
กระบวนการของคนสักคนหนึ่งถ้าเกิดทะเลาะกัน หรือว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจ มีปัญหาเรื่องสัญญา มีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องมรดกอะไรก็ตาม ก็ไปว่ากันตามกลไกที่มันเป็นปกติทั่วไปของราษฎรทะเลาะกันก็ไปหาศาลหรือไม่ก็ไปหาใครสักคนเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็ไปจบที่ศาลอีก
อืม
เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ว่าไปศาลไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่มันต้องมีกลไกที่มันเป็นกลไกสำหรับเจ้าหน้าที่โดยทั่วไป และเจ้าหน้าที่เฉพาะ ท้ายที่สุดเนี่ยครับมันไม่ควรที่ใครจะวิ่งรอกไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็ไล่บอกเขา ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง
อืม
เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ยข้าเป็นคนดี
อืม
มันใช่ที่ที่ไหนครับ ตีค้องร้องป่าวกระจองงองไปทั่วว่าข้าเป็นคนดี แล้วแถมไม่พอกินในนะครับ
ฮะ
แล้วเอามาไขคือกินในที่ลับแล้วไขในที่แจ้งเนี่ย
โอ้โห
ถูกไหมคนสองคนนั่งคุยกัน แล้วก็เอามาพูดเนี่ย มันเชื่อใครได้บ้างล่ะ
มันไม่ได้มันไม่สุภาพบุรุษ
คุณวาสนพงศ์วันหนึ่งสมมติเราสองคนนั่งคุยกันเนี่ยนะครับ
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วคุณวาสนพงศ์มาบอกว่าเจพูดแบบนี้ ผมก็บอกว่าเนี่ยวาสนพงศ์พูดแบบนี้
มันจะได้ไหมน่ะ <chuckles> อยู่กันสองคนนะอาจารย์อืม
ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย เชื่อไหมผมเทียบกับคดีอย่างนี้
ครับ
เวลาที่ใครมาปรึกษาเรื่องครอบครัว คนสองคนมาบอกว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นเรื่องนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ
อือฮึ
ผมจะเรียนทั้งคู่ว่าเอาอย่างนี้ผมต้องขออภัยนะ ผมดูแลให้ได้ คือไม่ชอบทำคดีเรื่องพวกนี้หรอกแต่ ผมไม่สามารถเชื่อพวกคุณได้เลย
อืม
หรืออาจจะไม่สามารถเชื่อได้เต็มที่ ผมเอาเป็นว่าห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามันเหมือนท่านดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ
ฮึมฮึม
แล้วมีคนมาถามว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นเป็นอย่างไร เอาพูดถึงเรื่องภาพยนตร์นั้นนะ ไม่ใช่เอาความรู้สึกคุณนะ
ฮึม
มันต้องพูดเหมือนกันนะ ถ้าคุณวาสนพงศ์ดูตอนนางเอกเดินซ้าย ผมก็ดูตอนนางเอกเดินซ้าย แล้วทำไมเราถึงจะบอกว่า
นายเอเดน <chuckles> ใช่
มันไม่ได้เดินซ้ายล่ะถูกไหมเออ นั่นแหละ แต่ปรากฏว่าคนสองคนจะพูดกันไปเป็นคนละเรื่องหมดเลย ดังนั้นไอ้เรื่องการแถลง เรื่องออกมาพูด เรื่องว่าคนนี้ทำแบบนั้นคนนั้นทำแบบนี้ ผมจะฟ้องคุณนี้ ผมจะฟ้องคุณนั้นเนี่ย มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าพอสังคมฟังรู้สึกว่าตลก
อืมฮ่าฮ่า
แล้วการทำงานของตำรวจทั้งหมดที่บอกว่าอยากจะให้คนรับรู้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บันทึกไว้เป็นเอกสารแล้วให้สามารถสืบค้นได้ โดยมีลักษณะการสืบค้นที่อาจจะเป็นทางการ เช่น ใครจะสืบค้นลงชื่อ มีการบันทึกว่าใครเข้ามาสืบค้น
อือฮึ ครับ
ต้องให้เหตุผลว่าสืบค้นไปเพื่ออะไร แต่ไม่จำเป็นครับที่จะต้องมานั่งแถลงทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้เรื่องอะไรก็ตามก็ตามเป็นข่าวหมด มันเหมือนกับทั้งหมดเนี่ย อย่าไปว่าพวกทนายเขาอยากดังเลย
อืม
ตำรวจก็อยากดังเหมือนกันนะ
โอ้ โอ้ฮ่าไปด้วยกันเลยอาจารย์ผสมขนมผสมน้ำยา
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาไงครับว่า
อืมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาล่ะไม่ใช่ว่าไม่ให้ประชาชนรับรู้ ไม่ใช่ว่าปิดกั้น แต่ต้องมีวิธีการให้เขารับรู้ ไม่ใช่ทุกคนพูดได้หมดเลยนะครับแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องแค่ความผิดตำรวจทะเลาะกันนี่นะ เรื่องอื่นหมื่นแสนเป็นหมดอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาบอกพยานปากเอกบ้านเมืองไทยตายหมดอ่ะ
อืม
ก็คุณเล่นเอาพยานปากเอกมานั่งแถลงข่าวนี่คือพยานปากเอกคดีนี้แล้วมันไม่ตายไง
อืม
ถูกไหมแล้วพอได้ยาบงยาบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยยาบ้านี้จับมาได้จากตรงนี้ตรงนั้นไอ้คนเป็นผู้ผลิตมันเพ่นหนีไปตั้งนานแล้ว
โอ้ฮะ
มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไอ้พูดเยอะเกินนี่แหละครับมันทำให้เป็นปัญหาไง
อืมอืมอืม
แล้วกลายเป็นว่าทุกๆคนร้องเรียนได้หมดทุกเรื่องใช้ช่องทางได้ทุกช่องทางเนี่ย
เรื่องมันก็เลยขยายใหญ่ อืม
มันเลยทำให้อะไรที่มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่กับอะไรเป็นเรื่องของราษฎรทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไปปนกันหมดไง
มันเบลอไปหมดแล้วเอาละครับอาจารย์เดี๋ยวเราจะเกาะติดเรื่องนี้ต่อไปสุดท้ายมันจะจบอย่างไรมันต้องจบสักที่แล้วล่ะอาจารย์เพราะว่าเราอยู่กับตำรวจแบบนี้ไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสเกินไปนะครับขอบพระคุณ
ครับ เราอยู่กันมานานแล้วคุณวาสนพงศ์ไม่รู้จะต้องอยู่กันไปอีกนานเท่าไหร่
นานนะสิอาจารย์ ไม่ไหวแล้วต้องพอแค่นี้ก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวว่ากันต่อ
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์เดี๋ยวเราคุยกันต่อครับ
ได้ครับอาจารย์พงศ์ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand